เจ็ดสัญญาณเสี่ยงโรคร้าย ฟังจนจบแล้วสังเกตเห็นสัญญาณต่างๆ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่าคนรอบข้าง การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ยังคงเป็นวลีที่จริงที่สุดในยุคปัจจุบัน แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลพิษความเครียดจากการทำงานและชีวิตประจำวัน รวมถึงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่อาจทำให้ร่างกายอ่อนแอเราจึงไม่ควรละเลย สัญญาณเตือนสำคัญบางอย่าง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้โรคร้ายหรือปัญหาสุขภาพเรื้อรังได้ หากเราละเลยไปนานๆอาจพลาดโอกาสทองในการรักษาและป้องกันไม่ให้โรคลุกลาม วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักเจ็ดสัญญาณเสี่ยงโรคร้ายที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณหรือคนรอบข้างพบอาการเหล่านี้ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย และรับการรักษาโดยเร็ว หนึ่ง น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำไมน้ำหนักลดผิดปกติถึงอันตราย การที่น้ำหนักลดอาจเป็นเรื่องปกติหากคุณได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินหรือออกกำลังกายมากขึ้น แต่ถ้าน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว เช่นมากกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ในเวลาไม่กี่สัปดาห์หรือเดือน โดยที่คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรหรือไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักนั่นอาจบ่งบอกถึงความผิดปกติ ซึ่งสาเหตุอาจมาจากหลายด้าน เช่น โรคมะเร็ง บางชนิดอาจทำให้น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว เช่นมะเร็งตับอ่อนมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ไทรอยด์เป็นพิษ หากต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนมากเกินไปร่างกายจะเผาผลาญพลังงานสูงผิดปกติ โรคทางเดินอาหาร ลำไส้อักเสบเรื้อรังอาจทำให้ดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง โรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ดี ระดับน้ำตาลไม่สมดุลจนร่างกายสลายไขมันและกล้ามเนื้อเพื่อนำพลังงานมาใช้ ควรทำอย่างไร สังเกตพฤติกรรมประจำวัน ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายเพิ่มหรือไม่ลดปริมาณอาหารแต่กลับผอมลงเร็วผิดปกติ ถือเป็นสัญญาณเตือนว่าควรรีบตรวจสุขภาพ จดบันทึกน้ำหนัก จดน้ำหนักตัวทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง ปรึกษาแพทย์ แพทย์อาจสั่งตรวจเลือดตรวจการทำงานของไทรอยด์หรือตรวจพิเศษอื่น ฮ่าฮ่า เพื่อหาโรคต้นเหตุให้ชัดเจน สอง ไข้ต่ำๆแต่เรื้อรังหรือเป็นบ่อยผิดปกติ ไข้ต่ำๆเรื้อรังสัญญาณของอะไรได้บ้าง ธรรมชาติของร่างกายเมื่อเผชิญเชื้อโรค หรือมีการอักเสบมักจะมีไข้ขึ้น แต่บางครั้งไข้ที่ขึ้นไม่สูงมาก ต่ำกว่า สามสิบแปด องศา หากเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายสัปดาห์ หรือเป็นบ่อยๆ เช่นสัปดาห์ละหลายครั้ง อาจเป็นตัวบ่งชี้โรคบางชนิด เช่น วัณโรค ทีบีเศร้า โดยเฉพาะถ้ามีอาการไอเรื้อรังเหงื่อออกตอนกลางคืน และน้ำหนักลดร่วมด้วย โรคไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง บางครั้งตับติดเชื้อไวรัสชนิด บี หรือ ซี อาจทำให้เป็นไข้ต่ำร่วมกับอ่อนเพลีย มะเร็งเม็ดเลือดขาว ลูคีเมียเศร้าในบางรายอาจมีไข้ต่ำร่วมกับซีดเลือดออกง่าย ควรทำอย่างไร บันทึกอุณหภูมิร่างกาย วัดไข้เช้า เย็น พร้อมจดวันเวลาระยะเวลาเป็นไข้และอาการร่วมอื่นๆ เช่นปวดไม่เหงื่อออกกลางคืน ตรวจสุขภาพ หากมีไข้ต่ำเรื้อรังเกิน สอง สัปดาห์ควรไปพบแพทย์ เพื่อตรวจหาแหล่งติดเชื้อหรือความผิดปกติภายใน เช่นตรวจเลือดเอ็กซเรย์ปอดหรืออัลตราซาวด์ช่องท้อง ดูแลสุขภาพทั่วไป พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆ หลีกเลี่ยงความเครียดและสังเกตว่า หากไข้หายเมื่อพักผ่อน หรือกินยาลดไข้แล้วดีขึ้นหรือไม่ สาม อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเกินไปแม้พักผ่อนเพียงพอ ทำไมอ่อนเพลียเรื้อรังถึงเป็นสัญญาณร้าย ในสังคมเร่งรีบหลายคนอาจโทษว่าเหนื่อย เพราะงานเยอะหรือเวลานอนไม่เป็นเวลา แต่หากคุณเหนื่อยเรื้อรังชนิดที่ไม่เคยสดชื่นเลยแม้จะพักผ่อนแล้ว หรือมีอาการอื่น ร่วมเช่นหายใจไม่อิ่มใจสั่นมึนหัว อาจบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพ เช่น โรคโลหิตจาง ถ้าระดับเม็ดเลือดแดงต่ำ ทำให้ขนส่งออกซิเจนไม่เพียงพอ ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้น้อยเหนื่อยง่าย โรคหัวใจ อาจมีภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหลอดเลือดตีบ ซึ่งทำให้การสูบฉีดเลือดลดลง โรคซึมเศร้าและเครียดเรื้อรัง สภาพจิตใจที่ย่ำแย่อาจแสดงออกเป็นความอ่อนเพลียทางกายได้ ควรทำอย่างไร ปรับวิถีชีวิต เน้นนอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงวัน ลดเครื่องดื่มกระตุ้นคาเฟอีนโซดาหรือเครื่องดื่มชูกำลัง ตรวจสุขภาพ ตรวจเลือดเพื่อดูระดับฮีโมโกลบินไทรอยด์หรือสารสำคัญอื่น ฮ่าฮ่า ถ้าพบความผิดปกติจะได้แก้ไขถูกทาง จัดการความเครียด บางครั้งการเหนื่อยเรื้อรังเกิดจากการแบกภาระจิตใจมานานการได้ปรึกษานักจิตวิทยา หรือหางานอดิเรกผ่อนคลายก็ช่วยได้เช่นกัน สี่ มีแผลหรือก้อนเนื้อที่ไม่หายสักที ทำไมแผลเรื้อรังหรือก้อนเนื้อจึงน่ากังวล โดยปกติแผลทั่วไป เช่นแผลถลอก หรือแผลจากการผ่าตัดมักจะหายภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ แต่ถ้ามีแผลใดก็ตามที่ไม่หายสักที หรือมีลักษณะแปลกๆ เช่นมีหนองเรื้อรังเลือดออกซ้ำ ฮ่าฮ่า หรือก้อนเนื้อโตขึ้นเรื่อยๆบวมแดงหรือคล้ำผิดปกติ นั่นอาจเป็นสัญญาณของ มะเร็งผิวหนัง เช่นชนิด basal cell carcinoma หรือเมลาโนมาที่มีลักษณะเป็นก้อนหรือแผลเรื้อรัง เนื้องอกชนิดร้ายในบริเวณอื่นๆ เช่นเต้านมต่อมน้ำเหลือง โรคเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานอาจมีแผลหายช้าเพราะเลือดไหลเวียนไม่ดีและน้ำตาลในเลือดสูงเกิน ควรทำอย่างไร สังเกตรูปร่างแผล ถ้าแผลหรือก้อนเนื้อมีลักษณะไม่สมมาตรขอบไม่เรียบสีเปลี่ยน หรือนูนขึ้นผิดปกติ ไม่ควรซื้อยามาทาเองแต่ควรรีบปรึกษาแพทย์ ทำความสะอาดอย่างเหมาะสม หากเป็นแผลเปิดควรรักษาความสะอาดลดการติดเชื้อซ้ำ ตรวจเพิ่มเติม แพทย์อาจทำการตรวจอัลตราซาวด์แมมโมแกรม กรณีก้อนที่เต้านม หรือไบออปซี เพื่อตรวจพิสูจน์ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือไม่ ห้า ไอเรื้อรังหรือเสียงแหบเป็นเวลานาน สาเหตุที่ไอต่อเนื่องไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ สัปดาห์ควรระวัง การไออาจเกิดจากหวัดภูมิแพ้หรือกรดไหลย้อนแต่ถ้าไอเรื้อรัง เกิน สามถึงสี่ สัปดาห์ไม่ยอมหายสักที โดยเฉพาะหากเป็นไอมีเสมหะสีขุ่น หรือมีเลือดปนควรตรวจสอบอย่างจริงจัง หากเสียงแหบนานกว่า สองถึงสาม สัปดาห์ โดยไม่ได้เป็นหวัดหรือกรีดตะโกนก็อาจบ่งบอกปัญหาเกี่ยวกับกล่องเสียง ต่อมไทรอยด์หรือมีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โรคร้ายแรงที่มักมีอาการไอเรื้อรัง วัณโรค มะเร็งปอด มะเร็งกล่องเสียง หลอดลมอักเสบเรื้อรัง ควรทำอย่างไร ประเมินความเสี่ยงส่วนตัว คุณสูบบุหรี่หรือไม่ มีประวัติอยู่ใกล้สารเคมีหรือฝุ่นเยอะไหม หรือมีคนในบ้านเป็นวัณโรค พบแพทย์ตรวจ อาจต้องเอ็กซเรย์ปอดตรวจเสมหะหรือส่องกล้องทางเดินหายใจ ดูแลสุขภาพทั่วไป พักผ่อนให้พอดื่มน้ำมากๆ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ หรือสารระคายเคือง หก ท้องผูกหรือท้องเสียเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุ ทำไมการขับถ่ายผิดปกติเรื้อรังถึงต้องระวัง ระบบขับถ่ายที่ปกติแสดงถึงสุขภาพลำไส้ที่ดี แต่ถ้าคุณท้องผูกต่อเนื่อง เป็นเวลาหลายสัปดาห์ เช่น สองถึงสาม ครั้งสัปดาห์หรือไม่ถ่ายเกิน สาม วันติด หรือท้องเสียเรื้อรัง ถ่ายเหลวเกิน สาม วันสัปดาห์ติดต่อกันนานเกิน สอง สัปดาห์ อาจเกิดจากลำไส้แปรปรวน ไอ บี เอส ลำไส้อักเสบเรื้อรัง เช่น Crohn's disease ulcerative colitis หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งมักพบในผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ ควรทำอย่างไร ปรับอาหาร เน้นใยอาหารจากผักผลไม้ดื่มน้ำมากขึ้น ลดอาหารแปรรูปหรือไขมันสูง สังเกตอุจจาระ หากมีเลือดปน หรืออุจจาระสีดำสนิทอย่างผิดปกติบ่งชี้ถึงการมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหาร ตรวจวินิจฉัย ในบางกรณีแพทย์อาจแนะนำให้ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ โคโลนอสโคปี เพื่อดูว่ามีก้อนเนื้อหรือแผลอักเสบหรือไม่ เจ็ด อาการปวดหัวรุนแรงหรือปวดศีรษะเรื้อรัง ปวดหัวธรรมดาหรือปวดหัวผิดปกติ คนทั่วไปอาจปวดหัวเป็นครั้งคราวจากความเครียดหรือไมเกรน แต่ถ้าปวดหัวรุนแรงฉับพลัน แบบไม่เคยเป็นมาก่อน หรือปวดเรื้อรัง จนกระทบการใช้ชีวิต อาจเป็นสัญญาณของเนื้องอกในสมองหรือเส้นเลือดในสมองโป่งพอง ซึ่งร้ายแรงถ้าแตกออกมา รวมถึงความดันในกะโหลกศีรษะสูงผิดปกติหรือปัญหาในหลอดเลือดสมอง สังเกตว่าปวดหัวตอนไหน เช่นปวดตอนเช้าจนตื่นนอนปวดมาก ตอนเปลี่ยนท่าทางมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย หรือมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆ เช่นเห็นภาพซ้อนแขนขาอ่อนแรง ควรทำอย่างไร จดบันทึกการปวดหัว ระดับความปวด หนึ่งถึงสิบ เวลาที่ปวด สิ่งกระตุ้น อาหารคาเฟอีนความเครียด ปรึกษาแพทย์อาจต้องสแกนสมองด้วย ซี ที สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อหาสาเหตุแท้จริงเช่นมีการอักเสบ หรือติดเชื้อในสมองหรือไม่ ลดความเครียด หลายครั้งการปวดหัวเกิดจากความเครียดสะสม การทำสมาธิผ่อนคลายกล้ามเนื้อออกกำลังกายสม่ำเสมออาจช่วยได้ บทสรุป อย่าเพิกเฉยต่อ สัญญาณเตือนที่ร่างกายส่งมา เจ็ดสัญญาณเสี่ยงโรคร้ายที่กล่าวมานี้อาจไม่ได้ชี้ตรงๆว่าคุณป่วยหนัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็เป็นธงแดง Red Flag ที่ควรกระตุ้นให้เราสงสัยและตรวจสอบต่อไป เพราะหากปล่อยอาการเหล่านี้ไว้นานๆโรคที่ซ่อนอยู่ภายในอาจพัฒนาไปสู่ขั้นที่รักษายากขึ้น หรือมีภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงตามมา สิ่งที่คุณทำได้ สังเกตตัวเองและครอบครัว อย่าเพิกเฉยต่ออาการผิดปกติถ้าเจอแล้ว ไม่หายสักทีหรือรุนแรงขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์ ตรวจสุขภาพประจำปี ขั้นตอนง่ายๆที่มักถูกละเลยแต่สำคัญมาก ในการคัดกรองโรคร้าย และภาวะผิดปกติตั้งแต่ต้น ปรับพฤติกรรมชีวิต กินอาหารสมดุลเน้นผักผลไม้ลดของทอดหวานมันเค็มและออกกำลังกายเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน จัดการความเครียด เพราะความเครียดเรื้อรังทำให้ร่างกายอ่อนแอขึ้นและกระตุ้นโรคต่าง ฮ่าฮ่า หยุดพฤติกรรมเสี่ยง เช่น สูบบุหรี่ ดื่มสุราหนัก หรือใช้สารเสพติด เพราะเป็นตัวกระตุ้นสำคัญของหลายโรคร้าย เมื่อเราตระหนักและไม่มองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้ เราจะมีโอกาสสูงมากที่จะพบโรคตั้งแต่เนิ่นๆ หรือแม้กระทั่งป้องกันไม่ให้เกิดโรคตามมาในระยะยาว จำไว้ว่าชีวิตมีค่ามหาศาล การดูแลสุขภาพและใส่ใจอาการเล็กๆน้อยๆในวันนี้ อาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในการมีชีวิตที่แข็งแรงและไร้โรคในวันพรุ่งนี้